ปุจฉา หลวงพงษ์ อยากจะให้หลวงพงษ์สอนธรรมะแบบ อาจารย์เบียร์บางจัง เพราะว่า ฟังภาษาบาลีไม่เข้าใจค่ะ อยากจะฟังแบบภาษาไทยที่เข้าใจได้ จะได้ไหมคะ วิสัชนา ได้ครับเดี๋ยวจะพยายามนะครับ แต่หลวงพงษ์อย่าเรียกว่าหลวงพงษ์สอนก็แล้วกันนะครับ แต่หลวงพงษ์นี้จะนำ คำสอนของพระพุทธเจ้า นะครับ มาเล่าสู่กันฟังว่าพระพุทธเจ้านี่จะสอนเรื่องอะไรมั่ง นะครับ ยกตัวอย่างเรื่อง อนิจจัง ทุกขังอนัตตาแบบนี้ซึ่งแปลว่าคนเราเมื่อเกิดมาแล้วก็ต้อง พบกับความทุกข์นะครับพบกับความเสื่อมแล้วก็พบกับความตายอย่างนี้นะครับ กับผมนี่ก็ได้ประสบการณ์กับตัวเองนะครับ ได้เกิดความทุกข์ขึ้นมานะครับเมื่อ ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับช่วงเดือนพฤษภานะครับ นะครับเมื่อทุกข์มากๆก็เลยห้าวิธีการดับทุกข์นะครับพอห้าวิธีการดับทุกข์ก็ไป ฟังธรรมะและกับฟัง หลายๆอาจารย์นะครับก็เลยเริ่มว่าโอ้ ธรรมะนี้สามารถที่จะดับทุกข์เราได้จริงๆนะครับ ก็ เมื่อดับทุกข์แล้วแล้วก็มีคนเข้ามาก็เลยนะครับจัดง่ายนะครับ ก็เมื่อวานนะครับวันที่สิบนะครับเป็นวันที่สิบกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี่ก็ประเดิมคนแรกนะครับไปพบ คนไข้ นอนติดเตียงอยู่ก็ นึกนะครับเมตตาก็เลยไปแนะนำคุณป้าว่า เราอย่าไปยึดติดกับร่างกายนะครับเพราะว่าร่างกายเนี่ยมันไม่ใช่ร่างกายเรานะครับเมื่อพระพุทธเจ้าบอกว่า เนตังมะมะนี่มันไม่ใช่ของเรานะครับแปลว่าไม่ใช่ของเรานะครับเนโสมัสมินี่ก็ไม่ใช่เป็นเรานะครับนะเมโสอัตตานี่ก็ไม่ใช่ตัวตนของเรานะครับเราอย่าไปยึดติดว่าร่างกายเนี่ยเป็นร่างกายของเราแม้เราจะ คายติดเตียงหรือว่าเราจะ มีร่างกายแข็งแรงนะครับ แต่สักวันหนึ่งร่างกายของเราก็จะเสื่อม นะครับแล้วก็จะดับไปคืนสู่ธรรมชาตินั่นเองอ่านี่ครับก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวว่างๆนะครับเมื่อทางงานผมมีโอกาสนะครับก็จะนำธรรมะนะครับโดยเฉพาะคำสอนของพระพุทธเจ้านะครับมา แลกเปลี่ยนเรียนรู้กับ เพื่อนๆฆราวาสกันนะครับ นะครับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ